ยินดีต้อนรับสู่ Med-Ed Weekly ตอนที่ 1 นะครับ ในตอนนี้จะเป็นเรื่องของประเภทของความทรงจำและการสร้างความทรงจำนะครับ โมเดลที่เราจะใช้พูดถึงในวันนี้ชื่อว่า Atkinson-Shiffrin Model ซึ่งเป็นโมเดลที่ไม่ได้พูดถึงแง่มุมของความทรงจำทางด้านชีวภาพ แต่จะเป็นการพูดถึงในแง่ของเวลาที่คงอยู่และความแตกต่าง ระหว่างประเภทของความทรงจำแต่ละชนิดและเอาไปใช้งานนะครับ ในกรณีนี้ประเภทของความทรงจำจะแบ่งออกเป็น sensory memory ซึ่งจะต่อไปที่ short term memory แล้วก็จะต่อไปที่ long term memory ซึ่งสามารถที่จะวนกลับมาเป็น short term memory ได้อีกครั้ง เรามาเริ่มดูกันก่อนว่า sensory memory คืออะไร ชื่อไทยเราเรียกว่าความทรงจำจากประสาทสัมผัสนะครับ มนุษย์เราจะมีการรับประสาทสัมผัสหลาย ๆ ประเภท รับเข้ามาพร้อม ๆ กัน ไม่ว่าจะเป็นภาพ รส กลิ่น เสียงสัมผัส หรือความรู้สึกอื่น ๆ โดยร่างกายเราเนี่ยมีความรับรู้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะหลับหรือเราจะตื่น หรือเราจะทำอะไรอยู่ ถ้ามีลมพัดมาสัมผัสผิวเรา ร่างกายเรารับรู้ มีแสงวิ่งเข้ามาสู่ตาเรา ร่างกายเราก็รับรู้ มีเสียงวิ่งเข้ามาสู่หูของเรา ร่างกายเราก็รับรู้ แต่นั่นคือร่างกายไม่ใช่สติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะของเราจะรับรู้ความรู้สึกเหล่านี้ก็ต่อเมื่อเราให้ความสนใจกับสิ่งนั้น หมายความว่าบางครั้งก็มีคนคุยอยู่ข้างๆเรา แต่เราไม่สนใจ เราก็ไม่ได้ยินเสียงเหล่านั้น แต่จริงๆแล้วเสียงมันก็ยังวิ่งเข้ามาในหูเรา ยังเข้าผ่านประสาทสัมผัสของเรา ร่างกายเราก็ยังรับรู้ถึงมัน แต่เราก็จะสติของเราก็จะไม่รับรู้ ยกเว้นเราจะหันไปสนใจว่าเสียงนั้นพูดว่าอะไร โดยความทรงจำจากประสาทสัมผัสนี้จะหายไปภายในเวลา 1-2 วินาที หลายคนจะสงสัยว่ามันมีอยู่จริงๆเหรอความทรงจำจากประสาทสัมผัสนี้ มันมีจริงๆครับ ยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดคือ ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปในห้องบรรยาย แล้วเราทำอย่างอื่นอยู่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจฟังบรรยาย เมื่อเราย้อนกลับมาหันกลับมาสนใจเรื่องที่บรรยายอยู่ เราจะพบว่าเราจะจำสิ่งที่ท้ายที่สุดที่ผู้บรรยายพูดได้ก่อนที่เราจะหันกลับมาสนใจเนี่ยได้นิดหนึ่ง นั่นแสดงว่าเราจำบางอย่างที่ผู้บรรยายพูดได้ ทั้งที่ตอนนั้นเรายังไม่ได้หันกลับมาสนใจ นั่นคือช่วงเวลาที่ความทรงจำจากประสาทสัมผัสมีอยู่นะครับ จากนั้นอันดับต่อไปคือ short term memory หรือที่เราเรียกว่าความทรงจำระยะสั้น เมื่อเรามีความสนใจที่ sensory memory แล้วเราก็จะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า short term memory ซึ่งเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราให้ความสนใจกับบางอย่างก่อน และจะเก็บข้อมูลไว้ได้ 5-9 ชิ้น น้อยที่สุดเท่าที่เคย มีระบุไว้คือ 5 ชิ้นนะครับ เป็นข้อมูลที่แยกกัน 5 ชิ้น ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 7 ชิ้น และบางคนจะสามารถมีได้ถึง 9 ชิ้นพร้อมกัน Short Term Memory คือจุดที่เราใช้คิด ความคิดต่างๆที่เราคิด เช่นเราคิดเลขในใจ เราคิดถึงการเดินทางไปที่นี่จะต้องไปยังไง เราคิดถึง การแก้โจทย์อะไรสักอย่างที่อยู่ในใจ นี่คือ Short Term Memory ทั้งนั้น จะสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่เราคิด โดยที่มี จำนวนสิ่งที่เราคิดถึงหลายชิ้นมากเกินไป เช่นการแก้โจทย์หลายลำดับ หรือการจำทิศทางในการไปบางที่ที่มันมีการเลี้ยวการ วนเปลี่ยนทิศหลายลำดับ ณ จุดนี้มันก็จะมีปัญหา เพราะว่าถ้าจำนวนชิ้นของความคิดที่เรามีอยู่มากเกินไป มันก็จะเกินขีดจำกัดของ Short Term Memory และทำให้เราไม่สามารถที่จะคิดต่อได้ นะครับ เพราะฉะนั้น Short Term Memory ก็จะจำกัดอยู่สูงสุดแค่ที่ 9 ชิ้นเท่านั้น ซึ่ง Short Term Memory ถ้าเราหยุดให้ความสนใจกับมัน มันก็จะหายไปภายในเวลาประมาณ 1 นาที แต่ถ้าเรายังคงคิดถึงมันอยู่เรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะยังคงอยู่ต่อไปในความคิดของเรา จาก Short Term Memory เราจะต่อมาที่ Long Term Memory หรือความทรงจำระยะยาว จาก Short Term Memory ตรงนี้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า storage หรือการจดจำก็จะกลายเป็น Long Term Memory หรือความทรงจำระยะยาว และเมื่อจดจำเป็นความทรงจำระยะยาวแล้ว เรายังมีกระบวนการ recall คือการระลึก ซึ่งเรานึกถึงสิ่งที่เราจำได้แล้ว และดึงข้อมูลนั้นกลับเข้ามาใน Short Term Memory อีกครั้งเพื่อที่เราจะคิดถึงเรื่องในอดีต หรือคิดถึงเรื่องที่เราเคยรู้อยู่แล้ว เวลาเราคิด บางครั้งเราก็เอา ข้อมูลใหม่ เช่นเราอ่านโจทย์ เรารับข้อมูลจากโจทย์เข้ามาจาก sensory memory ที่ใช้ตามองเข้ามาเป็น short term memory แล้วเราดึงเอา long term memory ที่เป็นวิธีการแก้โจทย์นั้นออกมาอยู่ใน short term memory เหมือนกัน เพื่อที่เราจะเอาวิธีการแก้โจทย์นั้น มาแก้ โจทย์ที่เราอ่านเห็น เพราะฉะนั้น short term memory จะเป็นจุดกลางที่เชื่อมต่อระหว่าง sensory memory และ long term memory เอาไว้ สามารถที่จะเก็บกลับเข้าไปใน long term memory ได้ แล้วก็สามารถที่จะดึงกลับออกจาก long term memory มาใช้ในส่วนของ short term memory ได้ long term memory นั้นมีความพิเศษมาก ๆ อยู่ 2 อย่างก็คือ อันดับที่ 1 ไม่จำกัดปริมาณ ยังไม่เคยมีใครพิสูจน์ได้ว่า long term memory นั้นมีการจำกัดปริมาณความทรงจำและไม่จำกัดระยะเวลา ยังไม่เคยมีใครพิสูจน์ได้ว่า long term memory นั้นจำกัดระยะเวลานะครับ บ่อยครั้งถ้าเรานึกอะไรไม่ออก ไม่ใช่ปัญหาเรื่อง ระยะเวลาที่นานเกินไป แต่จะเป็นปัญหาเรื่องการที่เราไม่สามารถดึงข้อมูลตรงนั้นกลับมาได้เสียมากกว่า โดย long term memory จริงๆ แล้วจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อยอีกที คือ explicit memory คือความทรงจำแบบชัดแจ้งที่เรารู้ตัว หรือ implicit memory คือความทรงจำแฝงเร้นที่เราไม่รู้ตัว โดยวันนี้เราจะให้ความสำคัญกับ explicit memory ก่อนนะครับ ถ้ามาดูในรายละเอียดจาก short term memory เป็น long term memory เราจะเห็นว่ามี 3 กระบวนการสำคัญ อันดับที่ 1 คือกระบวนการที่เรียกว่า encoding ตรงนี้คือ จุดที่เราทำความเข้าใจกับข้อมูลใหม่ เมื่อเราทำความเข้าใจกับข้อมูลใหม่แล้วจะผ่านกระบวนการที่เรียกว่า consolidation ก็คือการจัดระเบียบข้อมูลใหม่ และจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า storage หรือการเก็บรักษาข้อมูลใหม่ เมื่อผ่าน 3 กระบวนการนี้ short term memory ก็จะกลายเป็น long term memory ซึ่งกระบวนการสร้างความรู้หรือความทรงจำใหม่นั้น สำคัญมากที่ระดับ encoding เพราะจะทำให้เกิดการเก็บข้อมูลที่ดีขึ้น รวมทั้งการที่นึกย้อนกลับมาอีกครั้งก็จะสามารถทำได้ดีขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการสร้างความทรงจำนั้น ด้วย effective encoding นั้นจะทำอย่างไร ผมอยากให้ทุกท่านลองจดจำชุดรหัสนี้ดูนะครับ ผมจะให้เวลาประมาณ 20 วินาที ครับ จากนั้นผมอยากจะให้ทุกท่านลองใช้ชุดรหัสเมื่อกี้เขียนคำนี้ดูครับ ขอนแก่น University ไม่ทราบว่า มีใครสามารถทำได้ไหมครับ ผมคิดว่าคนที่ทำได้อาจจะมีนะครับ แต่ว่าคงจะเป็นจำนวนน้อยมาก ส่วนใหญ่น่าจะไม่สามารถทำได้ ถ้างั้นเราจะทำยังไงดีนะครับ ผมจะแสดงอะไรให้ดูอย่างหนึ่งว่า ถ้า ผมทำอย่างนี้ให้ดูล่ะ จะเห็นว่า จากรูปนี้ก็คือ A จะอยู่ทางมุมซ้ายบน ก็จะเขียนแบบนี้ O อยู่ทางขวาแล้วเป็นชุดที่มีจุดก็จะเขียนแบบนี้ T อยู่ทางซ้ายของกากบาทก็จะเขียนแบบนี้ และตัว Z ที่อยู่ด้านล่างของกากบาทชุดที่มีจุดก็จะเขียนแบบนี้ จุดนี้เราใช้สัญลักษณ์ตารางบวกกับสัญลักษณ์กากบาท ผสมเข้าไปกับเลขตัวอักษรในภาษาอังกฤษ ก็จะเป็นรูปแบบรหัสง่ายๆ ซึ่งผมมั่นใจว่าณจุดนี้ถ้าทุกคนเห็นตรงนี้จะสามารถนำไปเขียนใหม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะจดจำรหัสด้วยวิธีท่องจำแบบนี้ เราก็จะ สามารถที่จะเขียนได้ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับขอนแก่น University ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ ซึ่งการจดจำรหัสตรงๆแบบนี้การท่องจำแบบนี้ เป็นวิธีที่ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับ วิธีที่มีประสิทธิภาพคือวิธีนี้ต่างหากวิธีนี้ทำแล้วมีความสุขนะครับจดจำได้ง่ายใช้เวลาน้อยและยังสามารถนำไปใช้ได้เป็นเวลานานผมมั่นใจว่าอีกสักประมาณ20ปีผมย้อนกลับมาถาม รหัสแบบนี้อีกครั้งทุกท่านจะสามารถจำได้ว่ามันจะเขียนอย่างไรนะครับ เพราะนั้น สรุปแล้วนะครับง่ายๆในวันนี้นะครับสำหรับผู้สอนนะครับ ควรจะรู้ก่อนว่าผู้เรียนมีความรู้เดิมเรื่องไหนอย่างไรในกรณีนี้ทุกคนมีความรู้อยู่แล้วว่า ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างและทุกคนก็รู้จักสัญลักษณ์ตารางและทุกคนก็รู้จักสัญลักษณ์กากบาทผมเพียงแค่เอาความรู้เดิมคือสัญลักษณ์ตารางตรงนี้สัญลักษณ์กากบาท มา2ชุดชุดที่2เพิ่มจุดเข้าไปผสมกับความรู้เดิมที่มีอยู่แล้วคือ ตัวอักษรภาษาอังกฤษทุกคนสามารถที่จะจดจำรหัสนี้ไปได้นำไปใช้ได้และใช้ได้เป็นเวลานานนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการสอน ผู้เรียน ถ้าเรารู้ว่าผู้เรียนมีความรู้เดิมเรื่องไหนอย่างไรเราจะสามารถนำความรู้เดิมของเขามาเชื่อมโยงได้ นะครับเราก็แสดงความเชื่อมโยงระหว่างความรู้ใหม่กับความรู้เก่าให้ผู้เรียนได้เห็น และเราก็ควรจะพยายามหลีกเลี่ยงการให้ผู้เรียนท่องจำโดยไม่มีการเชื่อมโยงนะครับนี่คือความสำหรับสิ่งสำคัญสำหรับผู้สอน ถ้าใช้วิธีการเชื่อมโยงระหว่างความรู้เดิมเข้าด้วยกันเป็นความรู้ใหม่ จะเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ดีจะสร้างความทรงจำที่จดจำได้ง่ายรวมทั้ง ย้อนระลึกก็ยังสามารถทำได้ง่ายแล้วก็เก็บรักษาได้เป็นเวลานาน สำหรับผู้เรียนนะครับ ให้มองหาความเชื่อมโยงในความรู้ใหม่กับความรู้เดิมนะครับเชื่อมโยงกัน หรือถ้าไม่สามารถทำได้ก็ขอความช่วยเหลือให้คนช่วยสอนเชื่อมโยงให้ครับ จะเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตเราเองเพราะเราจะสร้างความทรงจำใหม่ได้ดีขึ้นมากนึกย้อนก็ได้นำไปใช้ก็เก็บไว้ได้นานนะครับ แล้วเราต้องตระหนักรู้ว่าบางครั้งถ้าเราไม่สามารถเชื่อมโยงได้นั่นอาจเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีความรู้พื้นฐานที่จะนำมาใช้เชื่อมโยง เราก็จะต้องถมความรู้ส่วนที่ยังขาดอยู่ให้เต็ม เมื่อนั้นเราจะสามารถเรียนรู้ได้โดยที่มีความรู้พื้นฐานเป็นฐานและ เอามาเชื่อมโยงเป็นความรู้ใหม่และความรู้ใหม่ก็จะเป็นฐานให้ความรู้ใหม่ต่อไปในอนาคตเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นวิธีการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ฉะนั้น ทุกท่านสามารถที่จะแสดงความเห็นหรือสามารถที่จะกด subscribe ได้ที่ ด้านล่างของวิดีโอ ก็มีความเห็นใดๆหรือว่ามีข้อแนะนำมีข้อติชมใดๆสามารถที่จะแสดงความเห็นไว้ได้ทางด้านล่าง วันนี้ขอบคุณมากครับ